สวัสดีค่ะผอ.นิคมคะ
ครับ สวัสดีครับผมครับ
ผอ.นิคมเทพบุตรนะคะอ่านแบบนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
กรณีของที่ประชาชนร้องเรียนเรื่องของการสร้างก่อสร้างสะพานและทำให้จราจรติดขัดเนี่ยค่ะตอนนี้ดำเนินการถึงตรงไหนแล้วคะแล้วก็เป็นสะพานอะไรล่ะคะ
ครับ ตอนนี้เข้าใจว่าที่แจ้งมาเนี่ยคือเป็นแยกที่ชื่อชื่อว่าแยกสันกลางฮะ แยกสันกลางเนี่ยปัจจุบันเนี่ย
แยกสันกลาง
กำลังจะเตรียมการก่อสร้างนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีปัญหาเรื่องจราจรติดขัดครับ เข้าใจว่าปัญหาที่ร้องเรียนมาเนี่ยอาจจะเป็นคำถามว่าเมื่อไหร่จะแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ
อืม
ครับ ก็คือตอนนี้
ค่ะแล้วผอ.มีการเตรียมการยังไงบ้าง
ตอนนี้ตอนนี้ครับทางทางกรมทางหลวงครับ ก็ได้มีการแก้ไขปัญหาจุดนี้โดยการตอนนี้มีโครงการที่จะเตรียมการก่อสร้างครับ ตอนนี้ได้ตัวผู้รับจ้างแล้วครับ คาดว่าจะลงนามภายในเร็วๆนี้ครับ ประมาณอีกสักน่าจะอีกสักไม่เกินสักเดือนหนึ่งนะครับประมาณนะฮะในเชิงประมาณครับก็มีงบประมาณที่จะมาสร้างที่จุดนี้ครับ จะก่อสร้างเป็นทางแยกครับ จุดตัดระหว่างทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองหนึ่งครับ ซึ่งเรียกว่าวงแหวนรอบนอกนะฮะของเชียงใหม่เนี่ยกับทางหลวงหมายเลขหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดนะฮะจุดตัดตรงนี้เรียกว่าแยกสันกลางนะครับ ซึ่งรูปแบบการออกแบบเนี่ยก็จะเป็นก่อสร้างเป็นทางแยกเป็นสะพานข้ามแยกนะครับระดับครับสองระดับนะครับเส้นหลักที่จะก่อสร้างเนี่ยเส้นหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดเนี่ยตรงแยกเนี่ยก็จะก่อสร้างเป็นสะพานคู่นะครับ ยกระดับไปเลยนะฮะแล้วก็อีกระดับหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแยกในช่วงใน
ค่ะ หนึ่งสองหนึ่ง
ทิศทางของหนึ่งสองหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ก็จะก่อสร้างในทิศทางเข้าเมืองขาเข้าเมือง ซึ่งจะข้ามแยกนี้ไปเพื่อจะเดินทางไปอีกแยกหนึ่งซึ่งเรียกว่าแยกแยกหลุยฮะเป็นจุดตัดระหว่างหนึ่งสองหนึ่งกับหนึ่งศูนย์ศูนย์หกครับตรงนั้นนะครับ ก็จะช่วยบรรเทาการจราจรส่วนชั้นล่างที่ระดับอ่าระดับระดับเดิมเนี่ยข้างล่างเนี่ยก็จะทำเป็นก่อสร้างเป็นลักษณะวงเวียนนะครับสำหรับรถที่จะเลี้ยวขวาก็เข้าวงเวียนนะครับ เข้าวงเวียนเข้าไปเนี่ยสามารถไปได้ทุกทิศทางนะครับ ข้างในก็จะมีไม่มีไม่มีไม่มีอ่าไม่ไม่ใช้จะไม่ใช้ระบบสัญญาณไฟจราจรแต่ใช้ระบบวงเวียน ส่วนรถทางตรงก็สามารถขึ้นทางต่างระดับชั้นบนขึ้นไปเลยนะฮะไม่ต้องเข้าวงเวียนครับ ก็
อืม
คิดว่าจะสามารถแก้ปัญหาการจราจรจุดนี้ได้มากเลยฮะครับส่วนรูปแบบ
คือปกติแล้วเนี่ยตรงจุดนี้นะคะผอ.
ครับ
การจราจรติดขัดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วทีนี้พอมันจะมีการก่อสร้างสะพานแบบนี้เป็นการเตรียมพร้อมพื้นที่เนี่ยค่ะ
ครับ
ยิ่งทำให้การจราจรติดขัดเพิ่มเติมเพิ่มไปอีกหรือเปล่าคะ
ในเบื้องต้นน่ะเราก็จะมีการวางแผนก่อนที่จะก่อสร้างก่อนที่จะก่อสร้าง ในช่วงกลางแยกเดิมเนี่ย ซึ่งเราจะต้องปิดพื้นที่เนี่ยเราจะขยายในด้านข้างครับซึ่งเราจะขยายอยู่แล้วในในในโครงการนี้ให้รถสามารถ
อืม ค่ะ
วิ่งในด้านในในทิศ ในในในระดับเดิมนะฮะ ขยายก่อนเพื่อจะให้รถสามารถ วิ่งได้นะสะดวก
เปิดทางออกไปให้มากขึ้นอืม
นะครับ เสร็จแล้วเราจึงจะบล็อก บล็อกส่วนกลางเพื่อจะก่อสร้างในเรื่องของการตอกเข็มหรือก่อสร้างสะพานชั้นบนก็ตามเนี่ยครับ ครับแต่ในช่วงของการก่อสร้างในช่วงกลางเนี่ยอาจจะต้องบล็อกไม่ให้รถใช้ข้ามแยกอาจจะต้องเลี้ยวซ้ายเพื่อจะไปกลับยูเทิร์นครับที่จะเลี้ยวขวาหรือทางตรงก็ตามเนี่ยแต่เราจะขยายขยายในส่วนของด้านซ้ายเลนซ้ายที่ต้องขยายอยู่แล้วเนี่ยให้ให้
อืม ครับ
ค่ะ
เรียบร้อยก่อนนะครับเพื่อจะบรรเทาเรื่องเรื่องพื้นที่ผิวจราจรในระหว่างงานก่อสร้างครับ
ครับ อันนี้ที่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่ก็คือภาพจริง
ครับผม
แยกสันกลาง
นะที่ทีมงานเอาขึ้นมาให้ดูเนี่ยนะครับ ผู้แจ้งคือคุณอนันต์เนี่ยบอกว่ารถติดขัดนะครับเนื่องจากว่าเตรียมการก่อสร้างสะพานอยากให้ทางกรมทางหลวงที่จะสร้างเนี่ย กำหนดวันเวลาว่าจะสร้างเมื่อไหร่และปิดป้ายให้เกิดความชัดเจนนะครับไปเป็นที่สังเกตได้นะครับ
ครับ
อืม
อ่าก็ขอเพิ่มเติมนะท่านนะ
ครับ ครับครับในเบื้องต้นเนี่ยน่าจะ ลงนามเดิมเนี่ยกำหนดน่าจะสักประมาณปลายปลายมีนาครับแต่ว่าอันนี้ระยะเวลานี้ก็อาจจะอาจจะไม่ไม่ ไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อาจจะขยับ
อืม
ออกไปบ้างครับขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในการเตรียมโครงการนะฮะเตรียมงานนะฮะส่วนสัญญานะครับแล้วก็ระยะทาง
ครับ
ระยะเวลาที่ใช้ในการก่อสร้างนี่ก็ประมาณ พันประมาณสัก หนึ่งพันกว่าวันนะฮะอย่างนี้หนึ่งหนึ่งพันแปดสิบนะฮะเดิมถ้าจำ น่าจะ
อืม
หนึ่งพันกับแปดสิบนะครับก็ประมาณสัก
พันแปดสิบวันอืม
สามปี ครับผมครับเนื่องจาก
งั้นผมขอ
สามปี
เป็นการก่อสร้าง
งั้นผมขอป้ายผมขอป้ายอีกสักป้ายเพิ่มผมงั้นผมขอป้ายอีกสักป้ายนะท่านนะ
ค่อนข้างขนาดใหญ่
พายป้ายเขาดาว
ถ้าอย่างนั้นนะ ป้ายนับถอยหลังเขาดาวนะครับ
ค่ะ
อพอทันทีที่ผู้รับจ้างเนี่ยเข้าเข้าปฏิบัติงานวันแรกปั๊บก็นับเขาดาวถอยหลังเลยครับเริ่มจาก
ครับ ครับ
แล้วก็ถอยมาเรื่อยๆนะครับ
แล้วมันจะติดลบไม่ติดลบนะคะ
อืมประชาชนดูอย่างมีความหวังว่าเอาใกล้แล้วใกล้แล้วแต่ถ้าผู้รับจ้างบอกว่าเอ้ยทำช้าอยู่เฮ้ยนี่มันเหลือเวลาไม่กี่วันแล้วเนี่ยนะ
ครับผม
นะมันจะได้เสร็จสิ้นตามตามกำหนดเวลา
จะเป็นการเร่งกำหนดเวลาให้ทันทันการ
นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยเสร็จตามกำหนดอะเนาะแล้วผู้เดือด
ใช่แล้ว
ครับผม
ร้อนก็คือประชาชนนะนะเขาก็มีเหตุผลมาอ้างอยู่กับทางผู้ว่าจ้างอยู่เรื่อยๆนะครับ
ครับ
ฝนตกน้ำ
ครับ
เออ
ท่วมอะไรเงี้ยเนาะ
ฝากท่านผอนะท่านนะถ้าคืบหน้าอย่างไรนะครับท่านท่านให้เราช่วยประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมก็ยินดีครับท่านครับ
ครับผม ครับผมครับ
สวัสดีครับท่านผอนิคมครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ